สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังเคยสังเกตพฤติกรรมของพนักงานที่เริ่มไม่มีความสุขในการทำงานไหมฮะ เรามักจะสังเกตได้ชัดเจนมากเลยนะครับว่าสิ่งที่พนักงานแสดงออกในแต่ละวันเนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน เขามีแนวโน้มรู้สึกกับงานอย่างไร หรือสุดท้ายเขาจะมีโอกาสในการที่จะลาออกมากน้อยแค่ไหนเนี่ยบางครั้งถ้าเราสังเกตจริงๆ มันจะเห็นชัดเจนมากๆนะครับ วันนี้เราเลยเอาสัญญาณบางอย่างที่ได้เก็บรวบรวมข้อมูลนะจากงานวิจัยต่างๆที่บ่งบอกว่าสัญญาณเหล่านี้ถ้าเราเห็นพฤติกรรมพนักงานแสดงสัญญาณเหล่านี้ออกมา ก็ง่ายมากครับว่าเขาอาจจะเริ่มที่จะไม่มีความสุขในการทำงานละ แล้วถ้าบริษัทหรือทีมงานไม่เข้าไปช่วยแก้ไขตรงจุดนี้นะครับอีกไม่นานพนักงานคนนี้ก็น่าจะต้องออกจากองค์กรไป ยิ่งถ้าพนักงานคนนี้เป็น talent ของเราด้วยแหละ มันก็น่าเสียดายใช่ไหมฮะ เราลองมาดูสัญญาณต่างๆเหล่านี้กันนะครับ สัญญาณตัวแรกเลยก็คือเริ่มที่จะผัดวันประกันพรุ่งมากขึ้นเรื่อยๆ พนักงานจากเดิมที่เคยที่จะส่งงานตรงเวลา ก็เริ่มที่จะมีข้ออ้างในการที่จะบอกว่างานไม่เสร็จ ขอเลื่อนไปก่อนได้ไหมหรือมีอะไรก็เริ่มที่จะมีการผลัดไปเรื่อย ผลัดไปเรื่อย โดยที่ไม่มีเหตุผลชัดเจนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสัญญาณตัวแรกเลยที่เราเริ่มเห็นนะครับ พนักงานมีสัญญาณตัวที่สองคือเริ่มที่จะอึดอัด เวลาที่จะต้องเริ่มงานวันจันทร์เช้าเนี่ยนะฮะ จะมีพฤติกรรมบางอย่างที่แสดงให้เห็นว่าแบบไม่อยากมาทำงานนะครับบ่นอุบอิบอุบอิบไปเรื่อย หรือบางครั้งก็มาสาย บางครั้งก็อาจจะนั่งซึมกระทืออยู่แถวโต๊ะทำงาน โดยที่ไม่มีความรู้สึกกระตือรือร้นที่อยากจะทำงานเลยในวันจันทร์นะหนักไปกว่านั้นก็เริ่มที่จะมีพฤติกรรมแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันแสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจน คือเมื่อเทียบจากเดิมนะที่เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะมาทำงานทุกวันตื่นเช้าด้วยความขยันขันแข็งกระตือรือร้นนะฮะ แล้วก็รีบพุ่งมาที่บริษัทมาทำงาน เวลาทำงานอาจจะโอเคมีเครียดบ้างแต่เราก็ยังเห็นความตั้งใจความเต็มใจของเขาอยู่ แต่นี่คือไม่เหลือแล้วนะครับ บางคนก็จะมีพฤติกรรมที่บ่นตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่จะถึงวันศุกร์สักที เมื่อไหร่จะถึงวันหยุดสักที ตอนนี้งานมันเยอะเหลือเกิน ทั้งๆที่บนโต๊ะก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็คือรอที่จะวันหยุด พอถึงเวลาถึงวันหยุดก็จะมีความดีใจมาก ก็คือดีใจแบบสุดๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอีกพฤติกรรมหนึ่งที่ถ้าเราสังเกตก็น่าจะพอเห็นอยู่นะครับ ตัวถัดมาที่เริ่มที่จะพอไม่มีความสุขก็เริ่มที่จะเหมือนกับแพร่ไปยังคนอื่นมากขึ้น ก็คือเริ่มที่ไม่ช่วยเหลือพนักงานนะครับ เวลามีงานมีการทำงานเป็นทีม มีการเข้าประชุม ก็เริ่มที่จะ เบี่ยงบ่ายเบี่ยงประเด็นมีงานนะครับหรือบางครั้งก็โดดประชุมเอาดื้อๆไปเลยโดยที่ไม่สนใจว่ากิจกรรมนั้นหรือการประชุมนั้นจะมีประโยชน์ต่อตนเองมากน้อยแค่ไหนคือเรียกว่าหมดใจไปแล้วนะครับ แล้วก็ถัดมากิจกรรมของบริษัทที่จัดขึ้นบ่อยๆไม่ว่าจะขอความร่วมมือในการเข้าร่วมอีเวนต์ต่างๆนะครับ Family Day Sport Day Outing ก็มักจะไม่ไป นะถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยเลี่ยงได้พนักงานกลุ่มนี้จะเลี่ยงทันที ก็คือไม่อยากไปสุงสิงอะไรกับใครอีกต่อไปแล้วนะครับพฤติกรรมอันนี้แสดงว่าเริ่มที่จะมีความรุนแรงมากขึ้นเริ่มที่จะหมดใจกับทั้งงานกับทั้งคนรวมถึงกับบริษัทที่ตนเองทำงานอยู่ด้วยถ้าเราเห็นถึงจุดนี้เมื่อไหร่แสดงว่าพนักงานคนนั้นอีกไม่นานก็น่าจะเปลี่ยนงานหรือว่าให้ก็ลาออกจากเราแน่นอนนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพฤติกรรมที่ทางผู้ทำวิจัยเขาก็รวบรวมมานะฮะอย่างเช่นเอาเวลาไปนินทาคนอื่นเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์แต่ไม่ทำงานนั่งดูอย่างอื่นแทนอย่างเงี้ยนะครับหรืออยู่บนมีมีงานอยู่บนโต๊ะก็ไม่ทำก็หายไปไหนก็ไม่รู้เวลาเที่ยงทำงานก็ลงไปนานมากนะฮะกว่าที่จะกลับขึ้นมาแทนที่จะกลับขึ้นมาตอนบ่ายโมงตรงก็ไปบ่ายสองครึ่งบ่ายสามบ้างถึงจะย้อนกลับขึ้นมาแต่พอขึ้นมาก็ทำเป็นไม่รู้ชี้นะครับไม่รู้ไม่ชี้ว่าตัวเองพักนานก็เสมือนหนึ่งว่าก็เรื่อยๆขึ้นมาทำงานใครจะด่าอะไรก็ไม่สนใจใครจะว่าอะไรนายเรียกไปตำหนิก็ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนลักษณะแบบนี้แสดงว่าพนักงานคนนี้เริ่มที่จะไม่มีความสุขในการทำงานถึงบางคนนี่แถวเ, เรียกว่าเริ่มที่จะคิดลาออกแล้วฮะ engagement ทุกอย่างหมด สัญญาณเหล่านี้ มันอาจจะสังเกตได้ชัดเจนในบางคนแต่บางคนเราอาจจะไม่เห็นเลยแต่อย่างไรก็ดีผมเชื่อว่ามันต้องมีจุดเทียบนะครับจากเดิมที่พนักงานคนนี้เคยกระตือรือร้นเคยสอบถามเราอยู่เสมอว่าพี่มีอะไรให้ช่วยไหมเคยที่จะเอ่อเรียกว่าเสนอตัวเป็นอาสาสมัครที่จะเข้ามาช่วยงานบางอย่างแต่มันเริ่มเปลี่ยนไงครับเราเห็นเลยเทียบเคียงกันได้เลยว่าเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมากๆประสบการณ์ผมเนี่ยเคยเจอลักษณะพฤติกรรมแบบนี้มาหลายครั้งแล้วเราก็เดาออกทุกครั้งนะครับว่าเด็กคนนี้อีกไม่นานก็น่าจะลาออกแน่นอนนั้นในจังหวะที่เราเริ่มเห็นพฤติกรรมนี้เราก็ต้องเข้าไปช่วยเข้าไปให้คำแนะนำสอนงานหรือแก้ไขปัญหาที่เขามีอย่างน้อยมันก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นบ้างนะครับแต่สุดท้ายถ้าพนักงานต้องการจะออกไปเปลี่ยนงานมีโอกาสจากที่อื่นผมว่ายังไงเขาก็ออกนะครับดังนั้นถ้าเราเริ่มเห็นพฤติกรรมแบบเนี้ยเราก็น่าจะเริ่มที่จะวางแผนในการหาคนทดแทนได้แต่เนิ่นๆนะฮะอย่างไรก็ดีพฤติกรรมเหล่านี้ก็ไม่ควรที่จะมาเกิดขึ้นในบริษัทเราบ่อยนักหรือกับทุกคนนะครับเป็นบ้างบางส่วนนะโอเคแต่ว่า หลายๆครั้งเนี่ยมันเกิดกันทั้งบริษัทนี่ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันค่อนข้างอันตราย นั่นแปลว่าบริษัทเราอาจจะไม่มีมาตรการอะไรบางอย่างในเรื่องของการสร้างความสุขในการทำงาน ก็ต้องไปแตะตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยุคนี้เป็นยุคที่พนักงานต้องการสิ่งเหล่านี้นะครับ สมัครงานก็มาหาเรา บริษัทมี นโยบายมีกิจกรรมอะไรบ้างไหมที่ทำให้พนักงานมีความสุขก่อน แล้วเขาจะได้ตั้งใจทำงาน พอเขาตั้งใจทำงานงานสำเร็จ มันก็จะวนกลับมาเขาก็จะเริ่มรู้สึกมีความสุข แต่สุดท้ายเนี่ยในยุคนี้เราต้องเริ่มจากความสุขในการทำงานของพนักงานก่อนอื่นเลย เพื่อทำให้เขาขับเคลื่อนผลงานของเขาออกมาให้ได้นั่นเอง ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ